بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد الحمد لله ขอบคุณอัลลอฮฺ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์ทรงเมตตาพวกเรา และดีใจที่พี่น้องกลับมารับฟังการเรียนการสอนศาสนาในรูปแบบออนไลน์ ภายใต้หัวข้อเรื่อง คำถามของเด็กๆที่เกี่ยวกับหลักการศรัทธากันอีกครั้งหนึ่ง สำหรับผู้ที่เข้ามาฟังใหม่ทุกๆท่านก็ขอกล่าวคำว่ายินดีต้อนรับ ทุกๆคนและทุกๆท่าน ทุกๆท่านสามารถรับฟังตอนเก่าๆได้ที่ YouTube และ Instagram ของทางช่อง อัลฟะวาเอ็ด ขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโปรดทรงประทานบารอกะห์ ให้กับตัวของผมเอง และกับทุกๆท่าน และขอพระองค์ทรงทำให้พวกเราทุกคนนั้น อิคลาส บริสุทธิ์ใจต่อพระองค์ คุณพ่อคุณแม่หลายๆท่านที่ติดตามฟังกันมาจนถึงตอนนี้ คงมีคำถามผุดขึ้นมาในหัวแล้วว่า หากลูกๆของเรานั้นได้รับการตรบียะห์ อบรมสั่งสอนเรื่องราวของอะกีดะห์แล้ว มันจะมีผลดีอะไรเกิดขึ้นกับตัวของเด็กๆ ทำไมคุณพ่อคุณแม่ต้องมาจริงจังกับเรื่องของหลักการศรัทธาและปลูกฝังให้เด็กๆด้วย เด็กๆจะได้อะไรกลับไป คุณพ่อคุณแม่บางท่านอาจจะไม่รู้สึกถึงความสำคัญ หากว่าไม่ได้รับทราบถึงผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้น คุณพ่อคุณแม่ทุกท่าน ผลลัพธ์ของการเอาจริงเอาจังกับการตัรบียะห์ อบรมหลักความเชื่อที่ถูกต้องให้กับลูกๆของเรานั้น มันมากมายเหลือเกิน และที่จะกล่าวถึงต่อไปนี้ เป็นเพียงส่วนหนึ่งของผลลัพธ์นั้น โดยจะกล่าวเป็นข้อๆสรุปสรุปดังนี้ ข้อที่หนึ่ง การที่เด็กๆได้รับการอบรมสั่งสอนเรื่องหลักความเชื่อเป็นอย่างดีนั้น จะทำให้พวกเขาสาละวนอยู่กับคุณธรรมความดีงามต่างๆ และพยายามหาทุกๆช่วงโอกาสในการเข้าใกล้ชิดอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่เสมอ ข้อที่สอง เสริมสร้างจิตวิญญาณภายในให้กับลูกๆของเรานั้น ให้มีศรัทธาที่เข้มแข็ง และการมีหลักศรัทธาที่มั่นคงเข้มแข็งนั้น จะทำให้เขาแสดงออกถึงพฤติกรรมที่ดีงามและเหมาะสม สาม ลูกๆของเราจะมีความสมถะบนดุนยา และผูกใจของพวกเขาเอาไว้กับผลงานที่พวกเขาจะนำกลับไปสู่อาคิเราะห์ เป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากๆนะครับ และเป็นเรื่องที่เรามักจะหลงลืม ลืมว่าดุนยาเป็นแค่เพียงสถานที่ชั่วคราวเท่านั้น อาคิเราะห์คือสถานที่กลับอันสถาพรของเราทุกคน ข้อที่สี่ ลูกๆของเรานั้นจะพบกับความผาสุกทั้งดุนยาและอาคิเราะห์ จะได้รับความช่วยเหลือจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่เสมอ ตราบใดที่เขามีหลักศรัทธาและการปฏิบัติที่ถูกต้อง บางท่านมองว่าความสุขคือการมีเงินทองมากมาย และความทุกข์นั่นก็คือความยากจน แต่เปล่าเลยนะครับ การมีหลักศรัทธาที่ถูกต้องต่างหากคือความสุขที่แท้จริง เพราะไม่ว่าจะร่ำรวยล้นฟ้าหรือยากดีมีจน เขาจะตระหนักเสมอว่าความช่วยเหลือริสกีต่างๆมาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้น และเขาจะคิดอยู่เสมอว่า เขาจะใช้ทรัพย์สินตรงนั้นยังไง ให้เขานั้นได้เข้าใกล้ชิดอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากที่สุด ข้อที่ห้า การอบรมหลักการศรัทธาให้เด็กๆนั้น พวกเขาจะมีความปรารถนาอันแรงกล้าในการที่จะทำความดี และหวังความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พวกเขาจะไม่หยุดที่จะทำความดี จนกว่าพวกเขาจะจากโลกนี้ไป และพวกเขาจะไม่หวังรางวัลใดๆจากใครเลย นอกจากการตอบแทนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงผู้เดียว ข้อที่หก เด็กๆ เมื่อเขามีหลักศรัทธาที่มั่นคง พวกเขาจะไม่ทำตามอารมณ์ใฝ่ต่ำของตัวเอง การศรัทธาของพวกเขาจะเพิ่มขึ้นจากการเชื่อฟังอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และเป็นเหตุให้พวกเขาข่มอารมณ์ใฝ่ต่ำที่จะนำพาพวกเขาไปสู่การกระทำความชั่ว ส่งผลให้พวกเขาแสดงถึงมารยาทที่งดงามจากภายใน สู่การกระทำการเคลื่อนไหวต่างๆภายนอก ข้อที่เจ็ด สังคมจะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ เนื่องจากว่าเด็กๆที่ได้รับการอบรมให้มีหลักศรัทธาที่มั่นคง ถูกต้อง เขาจะไม่ขัดเกลาตัวของเขา และละทิ้งคนรอบๆข้างเขา แต่เขาจะคอยตักเตือน สั่งใช้ให้ทำความดี และห้ามปรามความชั่ว และนั่นก็จะส่งผลให้สังคมเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ และผลลัพธ์สุดท้ายที่จะกล่าวถึงนั่นก็คือ หัวใจของลูกน้อยของเรานั้นจะสงบ ใครก็ตามที่หัวใจของเขามีศรัทธามั่นอย่างถูกต้องและแรงกล้า ก็ไม่มีปัญหาดุนยาใดๆ มาทำให้เขาจะต้องกลัวหรือกังวล เช่น กลัวความยากจน กลัวอำนาจ กลัวความลำบาก เพราะเขาเข้าใจว่าทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นนั้นมันดีที่สุดแล้ว และวิธีการแก้ไขปัญหาทุกๆอย่างไม่ใช่อื่นใดเลย นอกจากที่เขานั้นจะเพิ่มความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากขึ้น ให้มากขึ้น ซึ่งผลลัพธ์ต่างๆที่ได้กล่าวไปข้างต้นนั้นจะส่งผลได้ก็ต่อเมื่อคุณพ่อคุณแม่ได้อบรมหลักการศรัทธาให้กับลูกๆ ซึ่งมีจุดสำคัญอยู่สองจุดด้วยกัน นั่นก็คือ หนึ่ง ข้อมูลที่เราจะอบรมลูกๆของเรา และ สอง เทคนิควิธีการนำเสนอข้อมูลให้เหมาะสมกับวัยของเด็กๆ อินชาอัลลอฮ์ ในตอนต่อไปเราจะมาพูดคุยกันถึงสองจุดสำคัญนี้ว่า มีข้อมูลอะไรบ้างที่เราควรจะนำเสนอลูกๆของเรา และตัวอย่างเทคนิควิธีการที่จะสอนลูกน้อยของเรานั้นมันเป็นยังไง ขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานความสำเร็จให้แก่ทุกๆท่าน วัลลอฮุอาลัม วะศ็อลลัลลอฮุวะซัลลัมวะบารักะอะลานบีนามุฮัมมัด วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีน